เอื้อยครับ มากินตีนงัวนำผมเด้อครับ กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมอีกแล้วช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ ต้มตีนงัวเปื่อยๆ ใส่ใบสะโมงนะครับนะ หรือว่าใบชะมวงภาคใต้อันเดียวกันนะ ผมว่ามันต้องอันเดียวกันแน่นอนนะ ใบสะโมงกับใบชะมวงนะครับนะ มาครับ ต้มไว้ 4 ชั่วโมงครับ ตั้งแต่ 8 โมงเช้า ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ ผมว่ามันต้องสุดยอดมากเลย ซาร่า มาครับ ไม่ผิดหวัง ดอก จ้ำแจ่วนะ แจ่วพริกป่น มาครับ ฮ้อนๆ เนี่ย มา สุดยอดมากซาร่า แซ่บ สุดยอด ฮ้อนนะ แต่มันก็ต้องกินฮ้อนๆ แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเย็นแล้วมันบ่รู้จักผู้ใดนะ มันบ่รู้จักผู้ใด ถ้ามันเย็นแล้ว เพราะมันเป็นไข่ มาครับ มา ตรงนี้เปื่อยมาก ข้างล่าง แซ่บคัก ซดน้ำฮ้อน โอ้ย แซ่บหลาย ปกติงัวมันบ่รู้ว่ามันตีนมันส่ำกันบ่ ผมบ่รู้นะ ตีนหน้าตีนหลัง อันนี้ตีนใหญ่ อันนี้มีอีกตีนหนึ่งตีนน้อย ซื้อมา 100 เพิ่นบอกว่าโลละ 100 ซั่นว่า แต่ได้มาสองตีน แซ่บคักอีหลี เว้ย ว่ามันสุดเท่านั้นแหละครับ ข้างนอกกินได้อยู่ แต่ว่าข้างในพวกที่เป็นเอ็นนี่ผมว่ามันกินบ่ทันได้แน่นอน ผมว่ามันต้องเหนียวแน่ ใช้เวลาต้ม 4 ชั่วโมงอยู่บ้างนะ 4 ชั่วโมงใส่ถ่านตลอดเด้อ ส่วนสิได้กิน แซ่บ คุ้มค่า แซ่บขนาด ตรงอุ้งตีนมันสุดยอด ผมบอกให้ กรึบๆ ดีมาก โอ้ย ฮ้อน โอ้ย เปื่อยอยู่ด้วยบัดนี้ ทีแรกว่าจะไปต้มใหม่ นี่ว่าบ่ต้องต้มแล้ว ถ้าฉีกออกแล้วกระดูกมันหลุดออกมานี่ได้ แสดงว่ามันเปื่อยแล้ว กินได้ แต่ว่ามันฮ้อนอยู่เด้ มันฮ้อนอยู่ สุดยอด ถ้าฉีกแล้วมันหลุดแบบนี้ แสดงว่าใช้ได้ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กับแจ่วส้มๆ เนี่ย เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ต้องจบไปแค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเม้น ขอบคุณทุกใจ จะพบผมใหม่คลิปหน้า ขอโอกาส ขอเวลาไปแห่นก่อนครับ อาจจะเป็นภาพบ่น่าเบิ่งนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ